สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มพามาดูน้ำตกนะคะฝายน้ำล้นค่ะน้ำล้น น้ำล้นจนเป็นฟองขาวฟอดเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยดูฟองน้ำดูฟองน้ำตรงนี้ ฝายน้ำล้นค่ะ ข้างบนเป็นน้ำล้นนะคะ เป็นฝายน้ำล้นค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ชมน้ำตกนะคะฝายน้ำล้นค่ะ น้ำมาเยอะแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ